ยายทำเรียบร้อยแล้ว ครับ ใส่จาระบีเติมน้ำมันเช็คเรียบร้อยแล้ว ลงครับลง หนูไม่ต้องเช็ค <laughs> เก่งมาก ไปเข้าไปบ้านไป ไป โอ้ยเช็คเหรอ
O
มันตะมันฝนจะตก ตายังเลยไม่ได้ฉีดเมื่อเช้าก็ลมแรง หนูไม่ต้องเช็คแล้ว ยายเช็คเรียบร้อยแล้ว
นะ
ครับเช็คเรียบร้อยแล้ว
โอ
เดี๋ยวจะตกนั่นน่ะนะรถหนูเยอะแยะ อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่องพ่นยา ไม่ใช่รถ รถหนูเยอะแยะไปนั่งรถตัวเองเลยไป ไป
อืม
ไปไปขึ้นรถตัวเองเลย ที่มันมีเพลงอ่ะให้ยายได้เต้นด้วยน่ะอะตึงตึงตึงเตละลึงตึงตึงน่ะ ไปโอ้มันจะตกไปหนานเห็นไหมเอาลงครับลง มามามาให้โตก่อนแล้วค่อยช่วยยาย อาย ไหนเห็นไหมขาติดจาระบีไหมน่ะนานขาติดจาระบีเนี่ย เช็ดออกเลยรองเท้าก็ไม่ใส่ออกมาจากบ้านน่ะเออช่วยแต่ยายนั่นแหละ ติดจาระบีเนี่ย ไป กลับไปไปใส่รองเท้าก่อนไป ไปคนเก่งไป ไหนห้องอยู่ไหนบ้านอยู่ตรงไหน อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่อง
ว่าใจ
ฮะ
ยาย
เดี๋ยวบอกนะฟุกนะใครดื้อบอกนะฟุกนะ
นะ
ดื้อไหม
จี
ดื้อถ้าดื้อแล้วก็ลงตัว ถ้ารู้ว่าตัวเองดื้อก็ลงตัว ลงเลย ไปไปเดี๋ยวชุดจะเปื้อนจาระบี
วี
อ่าเดี๋ยวเปื้อนจาระบี
โอ
ครับเดี๋ยวค่อยลากสายช่วยยาย นะ
ยาย
ครับ เวลาตาฉีดยาพ่นยาค่อยลากสายช่วยยายแต่ตุนต้องไปใส่ชุดก่อนนะใส่บูทด้วย บูทดูอยู่ไหนไปหาบูทเลย ต้องใส่บูทด้วยนักเรียน ถ้าทำงานต้องใส่บูทใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวใส่บูทด้วย ไปลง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  ลงได้แล้วครับลง ลงครับ เชิญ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 